อรุณสวัสดิ์ค่ะ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้า ตอนตี 5เกือบ 6 โมง มาตั้งแต่ตี 5นะคะยังไม่มืด ยังไม่มืด ยังไม่แจ้ง มาเกี่ยวข้าว คืออยากจะเอาตรงนี้ให้หุ้ม หุ้มก็คือหมดนั่นแหละค่ะ แต่ว่าน่าจะไม่หมดหรอก แต่ให้เหลือน้อยที่สุด เพราะว่าคนงานเรานะมีน้อย อยากจะให้เหลือแค่ด้านล่าง สามฮือนี่แหละค่ะ นี่เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะ เช้านี้ก็ 19 องศาเซลเซียส เสียงไก่ป่า เช้ามืดเช้าตรู่ วิถีเกษตรกร วิถีเกษตรกรชาวนา ขอพักทำคลิปสักแป๊บหนึ่ง สัก 3 นาที อยากให้เห็นบรรยากาศธรรมชาติค่ะ ไม่ใช่อะไรหรอก ธรรมชาติตรงนี้ไม่รู้กี่คลิปแล้ว ด้านล่างนี่ก็พอมัดแล้ว แต่สิงนะพอมัดแล้ว แต่ว่าอยากจะให้เกี่ยวก่อน เกี่ยวก่อน อันนี้พอดีเกี่ยว ข้าวเรานี่ยังไม่แห้งนะคะ พอดี พอดีสุกคัก ทางเตอกับพอดีสุกคัก จะมีเฮือนึงค่ะ สุดท้ายนั่นนะที่แห้งดำก่อนตัวนั้น ตัวนั้นดำก่อนตัวนี้ แม่นบ่ฮือ แม่น อันนี้สุกพอดี มันก็จะเกี่ยวง่ายนะคะ เกี่ยวง่าย ต้นเขียวๆเกี่ยวง่าย ถ้าต้นกรอบๆนะจะเกี่ยวยาก มันง่อยแบะไปแบะมา เป็นลูกชาวนา นี่ เกษตรกรตัวจริง พ่อใหญ่สิงห์คะนองนา มึนมือค่ะ ทั้งกรีดยางทั้งเกี่ยวข้าวเลยมึน มึนหมดเลยมือ หนาวหนาวเย็นเย็นๆด้วย กำเข้ากำออก มันจะปวดปวด มันจะปวดปวดคันคันๆ นี่แหละค่ะ บรรยากาศตอนเช้าวันนี้ กล้องค่อยก็จะมัวมัว นี่ค่ะ พระอาทิตย์จะขึ้นด้านนี้ ภูเหล็กไฟ ภูเหล็กไฟกกอก หมดมื้อค่ะ เมื่อวานนี้ยังมีหุมอยู่ ข้าวเกี่ยวมีไปมีมาอยู่หม่องเก่า ข้าวจะหนานะคะ แล้วก็สมบูรณ์แล้วก็เสมอ คือนี่นะก็เลยเกี่ยวสาไม่เป็นเพอค่าสาก็คือได้หลาย นี่นะคะหนึ่งรวง หนึ่งรวงที่สมบูรณ์ <coughs> กว่าจะเป็นข้าวมาให้เรากินนะคะเลี้ยงชีวิตเราทุกวันทุกวันนี่มันโอ้ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ตั้งแต่ <coughs> หว่านกล้าหลกถอนกล้า แต่เดี๋ยวนี้ก็ง่ายหน่อย คือหยอดเอา หยอดก็ต้องใช้ยา หว่านก็ต้องใช้ยา เพราะว่าหญ้ามันจะเยอะมาก ไม่ว่าจะนาลุ่มนาดอนหรือนาอะไรนะคะ ถ้าหว่านถ้าหยอดนี่ ถ้าไม่ใช้ยานี่มันแทบจะไม่ได้เลยถอนเอาอย่างเดียวน่ะ เราอะอยากจะเป็นแบบวิถีเดิมๆ คือไม่ใช้สารเคมีนอกจากปุ๋ยเคมี ก็เลยต้องมาลำบากอยู่แบบนี้แหละค่ะ ทำต่อไปจนกว่าจะทำไม่ไหวนู่นแหละ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ เกี่ยวข้าวต่อก่อนอรุณสวัสดิ์สวัสดีค่ะ